สวัสดีจ้า เพจแมวกับติ่งแต่ละวัน มื้อนี้นำเสนอเมนู ข้าวผัดกุนเชียงใส่ไข่ กับตำบักแตงยั่วๆจ้า นี่คือวัตถุดิบของเฮาจ้า ข้าวเจ้า กินบ่หมดตักเข้าตู้เย็นไว้ กุนเชียงจ้า ไข่ไก่ กระเทียม ขั้นตอนแรกเลยจ้า เราก็เอากระทะกับน้ำมันตั้งเตาจ้า ขั้นตอนง่ายๆจ้า ต่อไปเราก็เอากระเทียมที่เราสับไว้จ้า ใส่ลงไป แล้วเราก็คนจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ไก่จ้า นี่จ้า พอไข่เริ่มใกล้สิสุกแล้ว เราก็เอาไว้ข้างๆ แล้วเราก็ใส่กุนเชียงลงไปจ้า ผัดไข่กับกุนเชียงให้มันเข้ากัน อันนี้แล้วแต่วิธีถนัดเด้อจ้า แต่เราก็เฮ็ดแบบนี้ เราก็ผัดให้กุนเชียงมันสุกจ้า เพราะว่าไข่มันสุกแล้ว พอกุนเชียงสุกแล้วนี่จ้า ข้าวที่แมวใส่ตู้เย็นไว้ เราก็เทลงไปจ้า แล้วเราก็ผัดไปเนี่ยจ้า ให้ข้าวมันแตกออกจากกันให้มันเป็นก้อนกันเด้อจ้า พอข้าวส่งเข้ากันแล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบจ้า น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสแม็กกี้นิดหน่อยจ้า ผงชูรส น้ำตาลทรายจ้า นี่จ้า สีสันน่ารับประทานบ่จ้า เราก็คนเครื่องปรุงให้มันเข้ากันจ้า แล้วเราก็ผัดให้ข้าวมันสุก นี่จ้า เราก็คนเครื่องปรุงกับข้าวให้มันเข้ากันจ้า ขั้นตอนแรกจ้า ตำพริกกับกระเทียมนิดหน่อย เสร็จแล้ว ยำบักแตงจ้า แมวมักตำแตงหน่อยน้อยเด้อจ้า บ่ต้องปอกเปลือก แช่ตู้เย็นไว้นี่กรอบกรอบเลยจ้า นี่ สับแตงเสร็จแล้วจ้า บักเขือเคี่ยจ้า ใส่เพื่อความสวยงามจ้า แต่บ่มักกินดอก แต่ขอให้มีใส่ ตามด้วยบักนาว เครื่องเดียวก่อน อืม หอมจ้า อีกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาล ผงเอลซ่า น้ำนัวจ้า ปลาแดกแซ่บเมืองขอนแก่น นี่ นี่ แต่ว่าคันมันเหลือค่อนขวดบ่ต้องไปใส่เด้อจ้า มันสิคาว ให้มันเหลือค่อนขวดไว้จักหน่อย ตามด้วยน้ำปลาจ้า นิดหน่อย โชเล่แบบนี้จ้า เสร็จแล้วเราก็ซิมเบิ่งจ้า อืม นัวแล้วจ้า ขนมจีนจ้า ใส่ลงไป ใส่มาโลด พอกระเทิน ซั่วให้มันเข้ากันบัดเนี้ยจ้า โอเคแล้ว นี่จ้า ตามด้วยแคบหมู ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ซั่วจ้า ซั่วนิดนึง นี่ เสร็จแล้วจ้า ตำแตงแคบหมู แต่แซ่บปะจ้า นี่ นี่ เสร็จแล้วจ้า ตำซั่วบักแตงใส่ข้าวปุ้น ใส่แคบหมูจ้า แซ่บๆจ้า อืม เทบัดเนี่ยจ้า นี่ โอ้ย มันคือที่สุดแล้วจ้า นี่ อืม หน้าตาข้าวผัดกุนเชียงใส่ไข่จ้า ตอนแรกสีมันก็งามอยู่จ้า ข้าได้ถือกล้องไหล ซีอิ๊วดำเทใส่จ้า เสร็จแล้วจ้า ตำบักแตง ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดกะสิสีเข้มๆจักหน่อยจ้า ถือกล้องไหลเทซีอิ๊วดำเพิ่นจ้า ออกมาดำเลย แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้า